วาสนาตาเหลียวจอง แนมทางสอดส่อง เวลาหลายขบ คอยผัวมังบ่อยู่ ใจแค้นผัวบ่เอื้อนย้ำท้องกิ้วหิวโอ หรือว่าผัวใจคดไปเที่ยวสาวมีสู่ บ่อุ้มสู้ลูกเมียได้ป่าปอย ทั้งเลี้ยวลำเลี้ยวคอยเครียดเธอเล็กขันเถือหน่อย ไล่เคียงแทนแม่นอยู่ใจ นี่นา ไออาร์ต
เป็นจังไหนวาสนา
นับตั้งแต่ไพศาลออกจากบ้านสองมือสามมือแล้วก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นตามาได้อาร์ต
มันไปจังไหนของมันคือว่าไปหาเงินหาคำไปแบบไหนบ่ส่งข่าวส่งข่าว
ป้าก็บ่ฮู้จักคือกันได้อาร์ต
จังหวานั่นติ ยายละย่านย่านหลายแนวหลายอย่างแนวว่าไปหาเงิน
คิด แมนวาสนากชิดคือกันย่านไพศาลเกิดอันตรายแต่จังไดละอาร์ต
แมนนี่แหละสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าไปหาเงินหาคำสมัยนี้เขาปล้นเขาจี้กันอันตรายมากๆเลย
แม่นอาร์ตแต่ว่า อาดำน่ะจักว่าไปน้ำกันบ่ไปคือบ่มาส่งข่าวส่งข่าวแน่ก็บ่รู้
อาดามกะเอ้า
คุณนายเสียง
นั่น
เอา
เป็นยังไงคุณนายเดี๋ยวนี้ให้ก็จมแปดๆหน่อยฮะ
อาดำ สิบ่จมจังไดอาดำคุณนายของเจ้าน่ะก็ไปหลายมือหลายพันเราไปเห็นหน้าเห็นตามาจากเธอเจ้าน่ะได้ไปกับคุณนายของเจ้าบ่อาดำ
คุณนายอาดัมกลับไปทางหนึ่ง จะได้เพิ่นกลับไปทางหนึ่งคุณนายแต่ว่าเมื่อนี้อาดัมมีของฝากของตอนให้คุณนายเด้อันนี้คือห่อเงินห่อข้ามทั้งห่อเข่าพร้อมเลยคุณนาย
เอา ป้า
ได้ทั้งห่อเงินได้ทั้งห่อเข่าว้ายอาดัม
เอามาฝากหลานพร้อมได้เดี๋ยวนี้แหม่
เจ้ามาใจดีแท้ ถ้าไพศาลเอาห่วงวาสนากับลูกๆจังสิน่ะ
แมน
อีวาสนาคนนั้นสิย่อดากของไพศาลดมจักสามเถื่อดม
บอกไปทอดกันนั่นบอกคุณนาย โอ้ยบ่อาดำจำเบา
ดีกว่าผัวโต
ทักเบาคือตั้งทา
แมน
ตั้งแต่ก่อนกลับมาคุณนายว่าอยากแค้นพอใจแน่นอยากซอยเหลือ คิดเห็นคุณเอื้อเฟื้อ เจ้านายซอยอาดัมจำได้กลับขึ้นเมื่อเพื่อทวงเงินคาง การเดินทางเร็วเฝ้าไปมาพอรีบรวน เงินบ่มีหลายหลวงหากแต่มาพอแบ่งใส่
ก็ดีแล้วเนาะอัดเนาะ
คุณนายใด
คุณ
บ่ขาดคืน
ต้องหลายตำลึงแน่นอน
คุณนาย คุณนายเอ๋ยปออาดัมจำได้ตั้งแต่ก่อนคุณนายที่ผมเคยมาอาภักพระอาศัยกับคุณนายเดี๋ยวนี้ผมมีเงินมีคำผมก็เลยว่าอยากให้คุณนายเนี่ยสุขสบายทีนี้ฮะ เดี๋ยวอาดัมที่บอกอันหนึ่งสู่ฟังเลยคุณนาย
ว่าอย่างนั้นอาดัม
อัดก็คือกันท่านรู้เรื่องนี้แล้วอัดห้ามปากไปปากมาว่าอาดัมเป็นคนบอกนะ
โอเคค่ะขึ้นบ้านไหนเว้าบ้านนั้น
เบ้ยสิขึ้นบ้านไหนว่าวันนั้นปิดปากไว้
โอเช่หูดสิ
เจ้าอยากได้หยังคอยสิซื้อเจ้าว่าสุดสิ่งอย่าง
จำไว้เด้ออาจำไว้จำไว้เด้ออา
โอเช่โอลมเลย
คือจังสี่ เดี๋ยวนี้ อาดัมกลับขึ้นไปทางบ้านได้ยินข่าวว่า คุณไพศาล ไปอยู่ที่บ้านคุณนายคำหยาดเดี๋ยวนี้ไหม
อาดัม
ฮะ
มันมาเมืองนั้นแม่นเรื่องสิมาเว้าเล่นเจ้าสิมาเว้าแบบนี้มันบ่แม่นเด้
แมน
คุณนายอาดัมที่ตัวเจ้าไปเห็นหยังความจริงที่อาดัมมาบอกให้เจ้าฟังนี่คือมันเป็นความจริงสุดๆอย่างในเมื่อคุณนายบ่เสียอาดัมก็แล้วไปอาด ถ้าเจ้าบ่เสียอาดัมก็บ่เป็นหยังอาดัมว่าให้ฟังซื่อๆ
เจ้าสิมีหลักฐานบ่
นี่ข้าเจ้าบ่เสียอาดัมสิพาไป บ้านคุณนายคำหยาดไปฮอดแล้วห้าม
ห้ามเอามัน
ว่าอาดัมเป็นคนว่าสู่ฟัง
บ่เป็นหยังดอกอา
แมนบ่ละวาสนา
ก็จังว่าดวะ ไปกันนะกันแท้ๆจังไดก็สิมาว่าจังซั่น
จังหวาน่ะติตัวอยากหูอยู่แม่นบ่
อาดัม
ครับ
บ่ได้ตัวว่าแม่นบ่
บอกให้ตัวคุณนายจากเทียคันสิตัวเงินค้ำกับเจ้าอาดัมเสียมาให้เจ้าเห็นหยัง
ดีคือกันอาดัม หากเจ้าเห็นคักแท้มันหากแน่คือใจคิด บ่มีผิดเป็นล้างเพราะต่างใจมานานแล้ว สาอย่างเกี่ยวกันมาจูงท้าพายาง พ่อสาวคำหยาดน้ำเป็นสู้เก่ากัน ขั้นแม่นอดแม่นกันบ่มีสวงให้เศร้าคิด ไป
ไปใส่
อดัมไป
ไปเบิง
พาคอยไปดูมันให้คักตาในวันนี้
ไปเบิงให้มันเห็น
อาดัม ถ้ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้เจ้าต้องพาวาสนาไปให้เห็นกับหูกับตาเลยอาดัม
บอไปหยังว่าแต่ไปฮอดแล้วเลี้ยงมันบ่เกิดมาถึงบักอาดัมอาดัมกับสิพาคุณนายไป แต่ ถ้า คุณนายเห็นกับหูกับตาแล้วอา
จ้า
จัดการให้สุดสิ่งที่อย่างนะที่อาดัมว่าที่ให้นะ อาจจะได้หยังอาดัมสิให้เจ้าหมดสุดสิ่งอย่าง
วาดมาดีแท้ <laughs> ถูกใจ
อาดัม บอกไปมันก็สิโดนซื่อๆพาวาสนาไปเดี๋ยวนี้เลยอาดัม
ไป
อาทิตย์ใส่แก้มฟาง เมฆหมอกบอมาบัง ชีวิตของไพศาลมืดมนจนสิ้น ถือเขาตีแดดินทิ้งเงินเหินห่างชีวิตเหลืออยู่ข้างขอคนที่ซอยเหลือ ไพศาลใดเอาเอือ ซาตาหามันแนวใด ไพศาลมาตอมใจบ่มีสติตัง บ่มีหวังเหลือสิ้นมือตีนสิ้นขา เงินที่ยืมเขามาอีก3 เดือนสิได้ใส่เสีย ได้บ่อนจังไหน คันแม่นหาบ่ได้ สิถือยืดเงินซานยันแต่ถึงเขาจนลูกเมียสิเคียงแขน คิดขึ้นมาแล้วมันแน่นสินซาตาแม่นไผ่แตง แม่นไผ่นอกกันแกง ให้มีเรื่องอยู่บ่เศร้า นี่นอ คุณคำหยาด
ว่าจังไดพี่ไพศาล
ผมกราบขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้ความช่วยเหลือกับผม คันว่ามีคุณคำหยาด กับแม่ ผมคือสิตายไปแล้ว
บ่เป็นหยังดอกคุณไพศาลเอ้ยมาอยู่นี่ก็ดีแล้ว บ่ให้อึดให้อยากหยังเจ้าอยากนอนเจ้าก็นอนเจ้าอยากกินเจ้าก็กินแม่นบ่อยาก
แม่นอยู่ดอกพี่ไพศาลเอ้ย
อยู่นี่บ่อึดบ่อยากแนวเสียเจ้าสำบายเลยอยากเมื่อย่ามไหนก็จังคอยเมื่อพักผ่อนหย่อนอารมณ์เศร้าดีแล้วจังคอยเมื่อบ้าน
แต่ว่าความในใจของผมกับเกรงใจคือกัน
พี่ไพศาล
บ่ต้องเกรงมกเกรงใจดอก
อ้ายบ่ต้องเก่งอกเก่งใจดอกอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงลูกเต้าของญาติสุขูสุคน ญาติน่ะสอนมาดีอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องเกรงใจให้แพ้หายดีแล้วจังกลับขึ้นไปบ้านหาลูกหาเมียปรับความเข้าใจกันเด้ออ้ายเด้อเป็นจังไดบาดแผลน่ะอ้ายญาติถามแน่
อีกจากมือสองมือก็สิกลับบ้านได้แล้วล่ะครับคุณคำยา
โอ้ดีใจอยู่ดอกอ้ายคันมันดีขึ้นมานั่นน่ะ
ตามสำบายโลด
คุณนายเห็นบ่นี่แหละบ้านหลังนี้แหละครับคุณนาย
แม่นบ่อดัม
แมน
ท่อปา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 ท่อ
จัดการมันเลย
เอาวาสนา
ไพศาลบักไพศาล
ไปจังไหนมาจังไหนคือเว้าคำนี้เดี๋ยวนี้
ปาท่อบักผัว
จัดการมัน
หูตาบ่ได้เห็นแท้เห็นจริงว่าอยากเสือ ว่าสิไปขาเรือแล่นหาทุนพี่พุ่นหนุนปีนว่าอยู่เฮือน เกิดทุกข์ใจอยากเคลื่อนหัวใจต่อกบฏเมีย ให้กลัวเลี้ยแพ้ผิดคิดละแป้งได้จริงแท้ปาดโท ปาดโทปาดโทพระป่านนี่บ่เหรอบักผัวฮะ
บ่ถามหน้าถามหลังซะเลย
ให้กูเห็นหูพันหูพันตา จนมีแขมีคอ เถียงกันเพราะผัวแปร สิองค์พระมาเว้าแจ หรือสิเว้าแม่นเรื่องลาว
ปาดเป็นหยังกันล่ะแม่ก็บอกกันดังแท้นี่
เพราะมันนี่บ่หมด
เจ้าอย่ามาก้าวลาว เว้ากล่าวหาความโปรดสำรวมว่าจะพูดคุยกันบาง
ของผิดมันยอมรับผิดนะไพศาล
กับทั้งมาหาเรื่องผัวโตว่าเขาทา เฮ็ดให้ผัวอายตา คนที่ซอยชีวิตไว้บ่ตายทิ่มกับแม่นเขา เรื่องมันยุ่งๆนะมันเป็นย้อนเรื่องผู้ใดเหรอ
ป้าโทษไพศาลฮะ เรื่องมันดีและหายหากเห็นอยู่กับตา กูอุตส่าห์ทำใจทุกจนกระทนใด กินจนพุ่งจนใสหิวโซ่แต่เศร้าคำ เบ้าแต่ว่าคิดนำซ้ำปล่อยเมียลูกไว้เที่ยวหาสู้บ่อยู่เฮือน เป็นยังไงฮึบักไพศาล เป็นยังไงกับสาวขันหยาด ฮะ
วาสนาคนคนนี้เขาซอยชีวิตพี่ไว้ ขึ้นมาหน้าเฮือนซ่านเขาหน่ะเขาลกเขาในที่ถามหน้าถามหลังสะก่อนว่ามันมีเรื่องหยัง ได้ยินคำพูดไอ้สับซอจะมาบอกแบบนี้ฮะให้เกียรติเขา
บ่มีผู้ใดสับสอ
ผู้ใดที่สับซอมันก็สับซอดอก
ในเมื่อ อีวาสนาเห็นพันหูพันตาเจ้าอย่าสมาเบาเลยนี่มันผัวของอีวาสนาเจ้าน่ะหาผัวไม่ได้ฉันบอกว่าเจ้าเขาจะมาหยัดผัวเขานะสาวคำหยาด
หยุดหยุดหยุดวาสนาให้เศร้าเว้าเศร้าเศร้าอย่าหาเอ็ด คอยสิไม้ปากเศร้า
ปากขจังเอา
คนคำหยาดใจเย็นๆครับคนคำหยาด
กันจริง
อยู่นี่คำหยาด
เอามาเลยแม่
นี่มันผัวของกู มึงจะเอาหยังมาแจะ
หยุดหยุดหยุดวาสนาให้เศร้าเว้าเศร้าเศร้าอย่าหาเอ็ด คอยสิไม้ปากเจ้าคันคืนเราเรื่องบ่จริง
เบิ่งมวยจะบันเนี่ย
หมายแม่คำหยาดหมายแม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฉันเป็นผู้เสียหาย เรื่องความเป็นความตายบ่เกี่ยวพันขันสูง
เป็นยังไงจะไปเจ้า
อย่ายอม
เรื่อง
ไอ้ข้า
ด้วยแม่
ความจริงควันหูอายพี่ไพศาลถือสีต่อย
ต้องมาทาจังสิ เอาอย่างก็แจ๊ สาวคำหยาด
เราคงตายและแมงงอยคันโตคอยบ่รับจ้าง ขอรับดินรับฟ้าขอลงโทษลงทัน ขอประกันบ่มีหยัง
เขาว่ายังล่ะฮะ
เรื่องเล่าสาวสู่
เบ้ามาสาวคำหยาดเบ้ามา
หยุดหยุดหยุดวาสนาเศร้าเอาเศร้าเศร้าอย่าหาเหตุมันมาเป็นความจริงเจ้าคือบอกจริงวาสนา หวงหลายจริงผัวน่ะ
คุณคำหยาด ใจเย็นๆครับคุณคำหยาด
คนจังอีหยาดว่าเอาผัวของคนเด้อ คนจังอีหยาดมันมีศักดิ์ศรีหอหูจักบ่วาสนา บ่แม่นหัวหัวทึบบ่มีมันสมองจังซี่
คำหยาด บ่เอาแล้วจะมาอยู่อย่างมาผัวเขาฮะ หาผัวมาได้เหมือนบ่จ้างเขาจะมาหยาดผัวเขาคำหยาด
ใจเย็นๆครับคุณคำหยาด วาสนา
พี่ไพศาลขั้นเป็นจังซี่นะ ญาติเอาจับตำรวจไม่จับก็ได้
เอามาแม่
เอาเรื่องเงินญาติไปเด้อขั้นเป็นจังซี่ญาติสิบรักษาหน้าเจ้าคือกันไอ้พี่ไพศาล
วาด ก็บอกเขาไปที่ว่าวาดเดี๋ยวนี้วาดอ่ะ
ญาติน่ะเป็นคนซอยเจ้าหูจักบ่หูไปใส่ญาติไอ้ฮอดหันไอ้ฮอดหมา
มันเป็นจังไหน
ไพศาล
ขายหน้าขายตาเขาบ้างฮะ
ให้อีวาดบ่เนี่ย ในเมื่อไพศาลมีเมียมาได้
มันก็รุนแรงเถอะ
อีวาดคนนี้ก็มีผัวไม่ได้คือกันแม่นบ่คะอาดัม
บอกเขาไปที่ว่าผัวไม่ของวาดเป็นคนไหนบอกเขาเลย
วาสนา ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมียงมึงกล้าว่าแบบนี้ถึงฮะ
ไพศาล จำไว้นะ เห็นกับหูกับตา เจ้านั้นจะเสียแมงมาแจ้ อีวาก็มีผัวไม่ได้คือกัน อาดัมขา
ครับสุดที่รักของ
ไปเถอะค่ะเขาไปหาช้อปปิ้งหาความสงสัยกันเถอะค่ะอาดัม <laughs> บักไพศาล
อัดมึงจัดการตรงนี้อยู่นี่ได้อัด
ล่ะ กลัวแล้วมันต้องได้กับบักอดัม
แม่อย่างคะ แน่นอนล่ะค่ะ <laughs> ธรรมดา คัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ผัวขันผัวมันเอาเมียใหม่มันก็ต้องเอาผัวใหม่ได้คือกัน
อยากจะบอกนะคะ น้องไส้กูน่ะมันบ่มีดอกเมียใหม่น่ะนะสูอย่าคิดไปเองหลาย
<laughs> ตระกูลมุฉันนี่นะคะบ่ปล่อยเจ้าของว่างงานนะคะ
ว่าสิว่าเจะของ
มันเหงา
คือจังสิว่าเจะของเลิศคักเลิศแน่
สวยที่สุดค่ะ
อีอ้วน
โอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของ อีหามึงเอ้ย อีจอย
เบิ่งหม่องไหนบอกกูจอย
จังเดียว บอกเป็นใส่สุดว่าสันเว้ยก็สิว่าเจ้าของเป็นแม่ซี่
สันดาน เอากูสวยคือยังเนี่ยมึงเบิ่งเปียง
มึงมามึงอยู่ทะเลตีปอบ
เกี่ยวหยังกับกู
โอ้ยอีหยังอยู่ข้างใน
อีหากูแต้มบ่ดี
ป้าดโยนี่อีนี่มาใหญ่กระดอกกระเดียเท่
ให้กูด่ามึงเนี่ย
ดาโลดค่ะ
ให้กูด่าเผ็ดเผ็ดจักบาทเนี่ยอีปลอบ
ดาโลด
อีบักพริก
อันนี้เพชรละติ
เผ็ดแล้ว
โอ้ยกูสิดามึงกูดาคมก็นี่อีก
ด่าจังไดด่าคม
อีมีดโกน คมบ่
คม
เบื้องหน้าว่าสัน
สันดาน เป็นอย่าง
กูว่ามันลิงอมแหกเอาโลด ผู้ให้ปณิจังกล้าเกิดเบื้องแน่พุ่นน่ะ
ท่วงตะกูบ่เบิ่งจะของอีหากูมันเป็นตะอึงบืนคู
เสียใจนะคะ
หนู
แม่นอย่าง
โอ้กระเทยอะไรช่างน่าเกลียด หน้าขี้เดียดเหมือนสิงโตว่าโก้หลาย อ้วนก็อ้วนกุยก็กุยเหมือนกับควาย ช่างน่าอายกระเทยยักษ์น้ำหนักเกิน
ถึงฉันอ้วนแต่ฉันนั้นแซบหลาย กินผู้ชายวันละสามไม่หวั่นหนา กินทั้งพระทั้งเนรทั้งหลวงตา ไม่เหมือนเธอดอกหนาไม่ได้สแตกเลย กินได้เครื่องแบบนะคะ
สันดาน มึงกินให้เครื่องแบบ
แมนพระ
กินเน้น
เครื่องแบบกับผ้าเหลืองในพี่ปอบ
เขายังบอกว่าอันกระเทยมีมากมายหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะ
พวกอีแอบพวกผมยาวก็มากหนา พวกหัวโปกผมสั้นก็มากตา วาสนาพวกกระเทยช่างน่าอาย อายอะไรรู้ไหม
อายทำไม
ปากมีไว้กินข้าวเจ้าก็รู้ แล้วจู่ๆไปอมพุงเขาชะไหน
มันแซ่บ
ตูดมีไว้ขี้เจ้าก็รู้อยู่แก่ใจ เหตุไฉนก็นี่ฤาษีลวง <laughs> อย่า
อีห่ามึงเอ้ย เสียใจนะคะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะโอลาน
มึงอย่าลืมมาเอา
<laughs> มึงเดี๋ยวกูจะกลับมาแก้แค้นให้น้องสาว
โอ้ ย คนแม่นอย่างมาเป็นตาย่านเถอะ
จูดี้มันเป็นจังไหนเดี๋ยวนี้
ล่ะแม่
เออ
อุ้ยจะเป็นจังไหนบู
ว่ากูบังสูยากแท้
มันน่ะได้กันแล้วล่ะกับบักอาดัมน่ะนะเมียบักกันเนี่ย
กูว่าแล้วว่า
จูดี้ มีแห้งเราไปได้เถียงคน
มีแห้งเหรอเนาะได้เถียงคนน่ะ
คือสิโปงเนาะ
คุณคำยา
มาจังไดไพศาล
ขั้นจังสันเมื่อนี้นะ ผมสิขับไปเคลียร์ปัญหากับวาสนาก่อน สำหรับคุณคำหยาดนะบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง
ไอ้ไพศาลเอ้ยให้กลับขึ้นไปปรับความเข้าใจกันซะเด้อ ผัวเมียกันให้เว้ากันดีๆเว้ากันม่วนๆให้มันเข้าใจกันปรับความเข้าใจภาษาครอบครัวนั่นผู้นำครอบครัว ให้อายนั่นเว้ากัน ฮ้อนกันให้มันเย็นลงเด้ออายเด้อ
ครับคุณคำหยาด
ที่เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ญาติบ่ถือดอกอาย ญาติกสิโอดเอาให้อายไปปรับความเข้าใจกับวาสนาซะ
ครับจังสันพบกลับบ้านก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณไพศาล
ไปก่อนนะแม่
ไปจูดี้ไป
สิมายามไม่ดอก
จ้า
เดินทางปลอดภัยนะครับคุณลุง
โอ้
บักลา
มาเป็นตาหยุ่งตายากแท้
แม่ป้า
ญาติกูจะมาเหลียหมกทุกคอเถอะครับไม่กูเป็นเด็กน้อยว่าหันมึงตายอีอ้วนๆนั่น
บ่ตายจังไหนญาติอยากอายคนคักเด้อเดี๋ยวนี้ป้า
ก็อยากอายก็อยากอายอยู่แล้วมันมาหาเรื่องเฮาหอดเฮือนหอดซ่าน
เกิดมาจนปูนนี่ลูกเต่ากันใหญ่ขึ้นแล้วมามีเรื่องมีเล่าหอดบ้านเฮามันเป็นตายอยากอายซำใดบักลา
แม่น
ครับแม่
พาแม่ไปวัดไปว่าหาอาบน้ำมนต์แก่ช่วยสะบัญญังลูกลา
ดีคือกันล่ะแม่เขาขึ้นมาให้จังสิบ่ต้องไปฮอดวัดดอกแม่ผมว่า
แม่นว่ะ
เอาบ่ไปหอดวัดสิไปไสล่ะลูก
ม่นพระมาเฮ็ดบุญบ้านเฮาเลย
โอ้แบบนี้ก็ดีคือกันเด้เนาะ
แม่นเด้อเนาะ
มา ล้างบ้านล้างความซวยจากบ้านเฮาซะ
ล้างช่วยเลยเนาะ
บ้านเฮาน่ะมีกิจการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นความนับถือของคนมันก็สิลดหน่อยลง
แม่นแม่นแม่น
แม่นอยู่ดอกลูก
ทำใจดีๆนะแม่เด้อ
พอเหตุการณ์มันผ่านพ้นจิตใจพ้นคือควายลาม ย่านคนสาเสียนานของสาวคำหยาดน้ำปะน้ำเบาเรื่องบ่ดี บอกเคยคิดดีๆการเสียวผัวคนบ่มีในใจแท้ เรื่องเลยแปะกับปินทำคุณบูชาโทษ เขาเป็นโจทย์ผู้ฟ้องจำเลยนั้นหากแม่นโต โอ้ยเด นี้
อดใจก่อนทุกทาน น้องพี่แฟนฟัง อดใจคอยบดจังเรื่องลำสิคำคน อีกบ่โดนคงพ่อพวกเจ้ารอบ่เสียท่า อดใจฟังหมอลำซา บ่ดีหลายและหน่อยสิจางจอยหากบ่มี อีสานออนซอนศิลป์กลับมาอีกเทื่อนี้ เปลี่ยนใหม่สไตล์ลำนำนิทานเหมาะสมสู่สนองคณะทาน จึงประสานเสียงร้องโฆษณาออกอากาศมวลหมู่ญาติพี่น้องสนใจจ้างให้ด่วนมา อีสานออนซอนศิลป์ขอเป็นทาสรับใช้ ที่ยิ่งใหญ่ในผลงานบริการทั่วถึงบ่ว่าไกลหรือไกล ผมโกสิงหาเป็นคนลำให้จำไว้เน่ ลูกเจ้าพ่อพญาแล ชัยภูมิเป็นบ่อนบ้านสถานยังเป็นถิ่นเอา
ก้าวไปถึงน้องอายความว่าเว กา เพราะบิดามันดา พ่อเต้ามาแลงเศร้า จากว่าสองตนเจ้ามีอย่างมาเป็นแฟ โอ้ยคันว่าแม่ก็เอาใส่ท่าใส่ เป็นผู้สอนไม่เสย พอผู้ถูกย่อเย้ยเกียดแขนแม่จนลงแก่ กลายเป็นแพ้ลอยวัง แหวงเวินกระแส น้ำ แม่นพอตามไปเอินเอามันดา ขึ้นมา พอ โอ้ยหรือว่าพ่อเพิ่นนั้น ลอยลักหลีมีเมียแท้แม่จังสัง
ลูกเลยอุกอังมังนอนนางถ้าคอยหา คอยบิดามารดาบ่เต้ามาแลงเศร้า คอยกินปลาเขา หลับนอนบ่เป็นตื่น บ่ว่าวันหรือคืนได้แต่ให้สะอื้น สิตามพ่อ บอนจังใด ละนออาย
อยู่พินไพลินลองลา แม่ได้หนีไปแล้วไปน้ำชายสู่ไหม พ่อนั้นจักไปใสหรือไปตามแม่เจ้ายังบ่คงดอกอวยมา แต่อุกใจเรื่องลำเขาป่าว่ามีกินนี่แล้วน้องลา
แม่ลาย
อาศัยเพียงแม่ป่าไปขออยู่กินประทั่งมือ เมื่อนี้นะ เขาจะออกไปตามหาอีแม่หรือว่าไปตามหาอีพอ อายว่าเขาไปน้ำแม่ป่าดีกว่าแท้ยังสิได้มีเขามีน้ำกินได้น้องลา
แม่ลาย
ละ
ครับแม่ป้า
อันเลี้ยงแม่สูน่ะบ่ต้องตกอกตกใจดอก มันหีเขี้ยวได้ทุกตู่สองคนนี่แหละ
ได้แนวมัน
<laughs> แนวมันอีปอบนี่ก็ได้อีหนาบ่ลืดกู
ปานเจ้าของจำบ่ได้
เป็นหยัง
แต่เกียก็ยังเป็นกรณีน้ำกันอยู่พัทยาบ่เนี่ย
เขาว่าให้เอิ้นกลีน
เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นเส้นเพนนิน อาร์ต
แจม
มึงท่านกินข้าวไปนั่นน่ะ
บอ
โอ้ยกูบ่เสียมึงดอก
จะว่าข่อยจอยบ่
บ่กินจังไหนมาพุ่งห้าวกะตานี่อีแหงมึง
จะข่อยบวมอีหยังบุใหญ่
โอ้ยอยู่ในนี่กูว่าบ่แม่นใส่อ่อนติดเซิงกิโลพุทธ
มันบวม
เจ้บวมหยัง
ก็สิแม่นบวมน้ำไปจะไปกินน้ำหลายเขาไม่ได้กินข้าวจักเที่ย
อาดเอ้ย หมูหลานกับบ่ท่านกินข้าวกินน้ำ
เออ
เหลียวเบิ่งข้าวสารอยู่บ้านก็เบิดพอแห้งแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังไหนบัดนี้ใหญ่
เมียมันอีพ่อกับแม่มันก็ผิดกันบ่อยู่จากคน
เออ
เฮาเป็นผู้ปกครองเฮาก็ต้องรับผิดชอบจนตัว
เจ้าเฒ่าก็มู
โอ้จะว่ากูเฒ่าแม่สูกูสวยแบบสลาซื่อ
เอออาวุโสกันแล้วกัน
ๆผู้อาวุโสเอาจังสี
เออ เอาจังไหน
ยายน่ะมีความคิดว่าจะไปซื้อข้าวแห้งหลวงพ่อ
ข้าวแห้ง มันกินได้ยุติ
เอาอีปอบนี่มึงจังมันปึกกระหลืนให้
จักละเนาะ
ก็เอามาแช่น้ำซะก่อนตัวเนาะ
อ๋อ
แช่แล้วก็เอาไปหนึ่
อ๋อ
งอ่อนๆกับไฟให้ผู้นั้นกินไฟให้ผู้นี้กินจนตัว
อ๋อ
แม่ป้าครับ
มันหยังล่ะ
มันสีบ่เยืองบ่ครับเขาแหงนั่นน่ะ
แม่ละจ้ะแม่ป้า
มันสิเยิงจังไหนบ่แมันกินกีมันดิบว่ะ
เอา
มันสิแซ่บอยู่ติแม่ป้า
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเพราะว่าตอนนี้นะฐานะเฮาบ่คือเก่าแล้วเข้าใจบ่ หรือมึงสิไปหากินอ้อยอยู่เมืองกัน
แม่ป้า
โอ้
แขวแม่ป้าสิบร้อนเบิดสลือกินข้าวแห้งแม่
บ่แม่นสร้างเนาะ
เอาแช่น้ำหนึ่งให้มันอ่อนสักก่อนจะทั่วลูก
กินได้คือกันอยู่แม่นบ่ครับ
กินได้คือกันกินไปประทังอาหารสักก่อนให้แม่ป้าสองคนไปทำงานสักก่อนเดี๋ยวแม่ป้าจะซื้อพิซซ่าให้ผู้ละกองละกองละกอง
อีหลีเด้อจ้า
เออ
แล้วแม่ป้าสิไปทำงานหยัง
ฮะ
สิพาข่อยไปเฮ็ดงานหยัง
พูนกรรมกรยุคกรุงเทพพุ่นไปเงียบจากมือละ300
โอ้ย
เฮ็ดโอพร้อมอ้าเอาอ้าเอาได้400 500
อันนั้นโอติ
เอาเฮ็ดเย็บจับกันอยู่สี่ตัวอ้าทั้งสี่ตัวปอบมึง
ข่อยว่าว่าแม่นโอดอก
แม่นหยังสัน
มันสิโอโอโอ
อันเดียวกัน ละ
ครับแม่ป้า
จ้า
เอาจังสี่ บักลาพากันล่วงหน้าเข้าไปวัดอันไปปรึกษาหลวงพ่อซะก่อนแล้วขายปิ๊บเท่าไหร่แม่ป้าสิไปเหมารถมอเตอร์ไซค์ไปเอาซันเดย์เดี๋ยวเนี่ย
เป้าอยู่ในนี่สิให้ผมกับน้องเข้าไปถามหาเขาแห่งน้ำหลวงตาซะก่อนแม่นบ่ครับแม่ป้า
ไปถามซะก่อนฮะผู้ใหญ่บ้านแล้วซื้อไปเกียหมูเบิดก่อนหยิบผ้าไป
น้องลากระสันเฮากับเป้าหลวงลาออกไปซื้อเขาแห่งน้ำหลวงตาซะก่อน
ไปเถอะป้าไอ้ปะ
ถามเบิ่งได้หล่ะต่อเพิ่นใน2 ปิ๊บ15 บาทได้บ่
ครับแม่ป้า
แม่ป้าเฝ้าน้ำมาเด้อจ้า
ยาย
เออ
จะไปยืนใกล้ธาตุปะนะ
เป็นหยัง
ข่อยว่างเวง
โอ้อีปอบนี่กระไดกูออกจะสวย
เจ้าจิพาข่อยเหมารถไปตี
เอ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089-200-9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่